ก็สดใสมากขึ้นลดละเลิกครับ แต่ก็ไม่เหงาแล้ว หมายถึงว่าไม่อยากไปเที่ยวแล้วไง เมื่อก่อนไปเที่ยวเพราะว่าเหงาอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวเดี๋ยวนี้ก็โอเค happy เลี้ยงหมา
ก็คือไม่ไปแคมป์แล้วเหรอ
ไม่ได้ไปไหนเลยถ่ายละครโอ้นี่ผ่านมาปีกว่าแล้วนะ แรกๆเพื่อนก็ชวนก็ลำบากใจ แต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครชวน <laughs> ไปบ้างนะ แต่ไปแบบไปเป็นเพื่อน ใช่ไปคุยด้วย แต่ผมก็อยู่ได้ไม่นานนะพอไม่ดื่มมันอยู่ได้2 ชั่วโมงก็อยากกลับบ้านแล้วไง
ค่ะช่วงนี้เห็นพี่ไบร์ทมาจับคอนเทนต์ในโซเชียล TikTok
อ๋อครับ
มากขึ้น เกิดจากอะไรคะถึงได้มาจับ
ก็เกิดจากมันเป็นเวลาอันสมควรแล้ว
เอา
ชาวบ้านเขาจับกันมาหลายปีแล้ว เราไม่จับมันเลยก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่ามาทำบ้าง แล้วก็ผมถ่ายรูปไม่เก่งอ่ะไม่ค่อยชอบถ่ายรูปแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยถ่ายวิดีโอมันก็ง่ายดีอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าได้พูดเราพูดได้ทั้งวันอยู่แล้ว แล้วก็เลยพูดไป
อ๋อก็คือมันต่อยอดมาจาก YouTube ที่เราทำ
ไม่นะไม่ได้ตอบจากอะไรเลย <laughs> ก็แค่รู้สึกว่าคลิปสั้นๆ ถ่ายแนวตั้งง่าย ๆอะไรเงี้ยครับก็ทำให้แบบรู้สึกว่าได้ใกล้ชิดกับแฟนๆมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าสมมติเราออกกองถ่ายละครเราไม่ได้เจอใครเขาก็คงคิดถึงเราเราก็อยากเห็นคอมเมนต์จากแฟนๆเหมือนกันว่าเขาจะมีทัศนะยังไงกับเราบ้างนะวันนี้อะไรเงี้ย
แล้วส่วนมากจะคอมเมนต์ในทิศทางไหนหมายถึงคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไร
ก็เกี่ยวกับคอนเทนต์ที่เราลงนั่นแหละเขาก็ผมก็ดีใจเวลาเขามาคอมเมนต์บอกว่ามารอติดตามรอดูรอดูลงคลิปต่อไปเลยอะไรเงี้ยมันก็เป็นกำลังใจให้เราอะไรเงี้ยก็อยากลง
ในการติดจับคอนเทนต์ต้องเลือกจากอะไรคะที่เป็นกระแสหรือว่าเลือกจากเวลาที่เราว่าง
โอ้ผมเวลาถ่ายผมไม่ได้ดูอะไรทั้งนั้นเลยแล้วแค่รู้สึกว่าพยายามทำตัวให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดอะก็คืออยากพูดอะไรก็พูดไม่ได้มีสคริปต์ไม่ได้มี headline ว่าจะพูดเรื่องนี้ทำเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับก็ชิวๆเรื่อย
ปกติเราเป็นสายหล่อแต่ว่าต้องมาขายขำอันนี้มันถนัดไหมคะ
ๆผมขายขำเหรอมันขำเหรอ
อ่ะ เราขายหล่อหรือว่าไง
ไม่ก็
ติดตลกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไปเรื่อยคือถ้าอยู่กับเพื่อนก็จะเล่นสนุกสนุกตลกตลกอะไรเงี้ยถ้าอยู่คนเดียวก็พูดไปเรื่อยไม่มีหัวข้อครับ
อืมแต่ว่าก็ไม่ติดเนาะทำคอนเทนต์หลากหลายแบบนี้
แต่ละคนชม
หลากหลายทำที่อยากทำใช่เดี๋ยวก็ตายแล้วแผ่นดินไหวไม่รู้จะตายเมื่อไหร่
ไม่แต่ว่าเราหล่อขึ้นไงเพราะว่าตั้งแต่ลดละเลิกเราชีวิตเราดูหล่อขึ้น
อ๋อใช่ๆก็สดใสมากขึ้นลดละเลิกครับแต่ก็ไม่เหงาแล้ว
ไม่เหงาคือ
หมายถึงว่าไม่อยากไปเที่ยวแล้วไงเมื่อก่อนไปเที่ยวเพราะว่าเหงาอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวเดี๋ยวนี้ก็โอเค happy เลี้ยงหมา
ก็คือไม่ไปแคมป์แล้วเหรอ
ไม่ได้ไปไหนเลยถ่ายละครเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็บินไปน่านอีก
แล้วเพื่อนมีชวนบ้างไหมหลังจากเราลดละเลิกไปอะ
แก๊งเพื่อนแก๊ง
โอ้นี่ผ่านมาปีกว่าแล้วนะแรกๆเพื่อนก็ชวนก็ลำบากใจแต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครชวน
อ่ะแก๊งราตรีอ่ะแก๊งราตรีทองหล่อยังไม่มียกหูมาแล้วเหรอ
แก๊งทองหล่อนี่แยกย้ายแตกสลายหมดแล้วครับตอนนี้
แล้วชีวิตก็เป็นยังไงบ้างพอเราเป็นคนนำว่าเราไม่ลดละเลิก
ไม่รู้ผมก็ไม่ได้ติดตามเลยแต่ก็หลายๆคนบางคนก็เลิกไปบ้างบางคนก็ยังเที่ยวอยู่อะไรเงี้ยแต่มันก็แล้วแต่เขาอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรใครจริงๆก็มีไปบ้างนะแต่ไปแบบไปเป็นเพื่อน
เอาเพื่อเข้าสังคม
ใช่ไปคุยด้วยแต่ผมก็อยู่ได้ไม่นานนะพอไม่ดื่มมันอยู่ได้2 ชั่วโมงก็อยากกลับบ้านแล้วไง
เคยถามตัวเองไหมอยู่ดีคือไปอยู่ได้ไม่เกิน2 ชั่วโมงกลับเพราะปกติก็คือ ไม่เช้าไม่กลับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้ก็ถือว่าเราไปแสดงความยินดีไงสมมติว่าวันเกิดหรือว่าเลี้ยงฉลองวันอะไรของเพื่อนๆแล้วก็ไปคุยแสดงความยินดีไปแลกเปลี่ยนคุยอะไรกันแค่นี้เอง
เราต้องแกล้ง
ให้พี่ไบร์ทรีวิวเป็นยังไงบ้างหลังจากที่มันปีกว่าแล้วกับสิ่งที่เราลดละเลิกมา
ครับ ก็ จริงๆก็ดีขึ้นมากนะสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันทำให้เรามีสติมากขึ้นนะอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรเหมือนผลักปีศาจออกไปจากตัวเราเองอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเมื่อตอนที่ผมดื่มเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสูญเสียความเป็นตัวเองไปเยอะหมายถึงว่าพอเราเมาพอเราไม่มีสติเราก็อาจจะกลั่นกรองหรือว่าทำพูดคิดอะไรที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยแต่พอมันหยุดไปจริงๆมันก็รู้สึกว่า ความคิด positive มันวิ่งมาในหัวมากขึ้นนะเรามีทัศนะต่อโลกนี้ที่ดีขึ้นนะอะไรเงี้ยครับ
คือมันไม่มีเลยเหรอไว้ที่แบบว่าไปวันเกิดแล้วลองมีติด
อยากจีบอะไรอย่างเงี้ย
เอออยาก
ไม่ผมคิดว่าถ้าผมมีข้อยกเว้นมีข้อแม้อะมันก็จะเลิกไม่ได้ไง
อืม
ต่อให้แบบเอ้ยแก้วเดียวไม่เป็นไรแก้ววันหนึ่งแก้วหนึ่งวันต่อไปเดี๋ยวก็มีอีกแก้วหนึ่งแล้วก็จะเพิ่มเป็น2 3แล้วกลับไปเหมือนเดิมแน่นอนอะไรเงี้ยผมเป็นเรื่องที่แบบหักดิบตัดขาดดีกว่า
แล้วเรา
พอมันหักดิบแล้วมานั่งถามตัวเองไหมในวันที่มันประสบความสำเร็จแล้วว่าเฮ้ยเราก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมมั่นใจแต่แรกแล้วว่าผมทำได้เพราะว่าคิดว่ามันทำได้มันถ้าจะทำมันก็ทำได้แหละไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ happy ดีไลฟ์สไตล์มันก็เปลี่ยนพอเราไม่ได้ไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับเราก็ ไม่ได้ตื่นเย็นน่ะนึกออกไหม <laughs> ปกติไปเที่ยวนอนเช้ามันก็ต้องตื่นเย็นแต่อันนี้เราก็กลายเป็นว่ามีเวลาตื่นเช้า ผมคิดว่าทุกวันตอน9 โมงผมต้องตื่นมารดน้ำต้นไม้ถ้าวันหยุดนะเพราะว่ารดน้ำต้นไม้รดตอนเที่ยงไม่ได้ต้นไม้ตายรดดึกไปใบไม่เปิด มันต้องตื่นมารดตอนเช้าแดดตอนเช้าเท่านั้นอะไรเงี้ยมันก็มีความสุขดี
เอาไม่งั้นพี่ถามแล้วมันส่งผลต่อความเป็นพระเอกเรายังไงบ้างกับการที่เราลดละเลิกมาแล้วอะอาชีพการงานเราอะ
ผมว่า ในผมรู้สึกว่ามันมี energy มากขึ้นอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกคือพอมันมีสติมันพักผ่อนเพียงพอความคิดในหัวมันก็ positive มากขึ้นอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้เราคิดดีโกรธน้อยลงหงุดหงิดน้อยลงรำคาญน้อยลงมันก็มีความสุขมากขึ้นในแต่ละวันอะไรเงี้ย
แล้วจากนี้ตั้งเป้าชีวิตยังไงบ้าง ทุกอย่างมันดีขึ้นไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งเป้าจริงๆจริงๆผมอยากตั้งเป้าว่าผมอยากไปโบสถ์ให้ได้ทุกวันอาทิตย์แบบทุกอาทิตย์เลย
ไปวัดเย็นอย่างเดียว
ไม่ไปโบสถ์โปรเตสแตนต์ไปโบสถ์
ไปโบสถ์
อ๋อโบ
คริสเตียนครับใช่ใช่คือตอนนี้ก็ไปแหละแต่ว่าบางทีมันก็ติดถ่ายบ้างหรือว่าวันเสาร์ถ่ายดึกเช้าตื่นไม่ไหวอะไรเงี้ยมันก็แบบก็ไปบ่อยแต่จะพยายามไปให้ได้ทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนพอไปแล้วเหมือนมัน reset ในหัวเราเหมือน ทำลายขยะในสมองทิ้งไปอะไรเงี้ยในแต่ละ week พอไปแล้วมันก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นคนดีขึ้นมาหน่อยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแม่
แม่เราว่าไงแม่เรา
happy มากแม่ทั้งพ่อทั้งแม่อะไรเงี้ยพ่อผมเป็นชาวพุทธนะแต่พ่อบอกว่าขอบคุณพระเจ้ามากให้ผมเลิกอะไรเงี้ย แต่ก็ดีครับ happy